เหรียญนาคาธิบดีรุ่นแรกหลวงพ่อชัยยะ วัดควนเคี่ยมอำเภอป่าบอนจังหวัด พัทลุงปลุกเสกโดยห้าเกจิเขาอ้อ ปลุกเสกเดี่ยวในบทปลุกเสกกลางทะเลสงขลา มีพิธีพราหมณ์หลวงพ่อชัยยะเป็นเจ้าอาวาส เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ หกสิบสอง ปีตลอดมาจนถึงปัจจุบัน วิชาต่างๆที่ท่านได้เรียนมาส่วนมาก เป็นตำราของตาหลวงสงเจ้าอาวาสรูปก่อน ของวัดควนเคี่ยมและก็ได้ ศึกษาวิชาว่านยากับตา หลวงปลอดวัดหัวป่าให้การนับถือกับตาหลวงปลอดวัดหัวป่าอย่างมากได้ปฏิบัติ ช่วยเหลือสังคมสอนนักเรียนปฏิบัติธรรม นักธรรมตรีและได้เทศอนุรม เทศงานศพต่อมาท่านได้รับบวชสามเณรฤดูร้อน และได้บูรณะซ่อมแซมวัดจัดสร้างสิ่งที่ขาดหายตลอดช่วงชีวิตของท่าน